เหี้ยคาพื้นเลย
ไอ้ก๊อตเอ้ยไอ้วิ
อันนี้ใส่นัวกันแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยไม้หน้าหลังเลยตะกี้นี่
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้วิ
เฮ้ย อุ้ยไอ้เหี้ย
พี่เจฟอยู่ตรงไหนอะ
ต่อยกูทำเพี้ย เนี่ยอยู่เนี่ย ตรงท่าเรือ
เอ้า
คนไหนอะ
พวกกันเอง เอ้า <laughs> นี่บ้าเว้ย
มีดมึงแทงเร็วกว่าหมัดกูไหมล่ะ
ทำไมมันต่อยไวจังวะ
เอ้ยเอ้ยมึงดูขนาดมันเล่นหมัดมันยัง วิ่งออกแล้วต่อยเอาอ่ะ เดี๋ยวมันทำดิ
เจฟเราต่อยเขาตายอ่ะเจฟ
ไอ้โอ๊ตเดี๋ยวกูตัดให้โอ๊ตเดี๋ยวกูตัดให้
เจฟเราต่อยเขาตายอ่ะ
เดี๋ยวกูตัดให้
เขาจะฟื้นป่ะ
น้ำพริกลงเรืออยากกินน้ำเกลือ
วิ่งต่อยวิ่งต่อยวิ่งต่อย ไอ้เหี้ยลงล่วงล่วงล่วง
นี่กูตัดให้เนี่ย ต่อยมันไอ้เวน
คือแบบต่อยไปต่อยมานายกไม่รีให้เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยตาย
อืมไอ้โอ๊ตตายละจบ
<laughs> อะไรวะ
โอเคครับ โอเค
ขอโทษนะคะ เราขอโทษ
เฮ้ยมีซ้ำศพไอ้สัส
เฮ้ยแต่มันตีบ้านอีกนี่4 ทุ่มอ่ะ มันมีตีบ้านดิก็4 ทุ่มนี่ ขอโทษค่ะ
เฮ้ยมีหลบด้วยวะกดตัวอะไรวะ เหี้ยกดหลบตัวอะไรวะนะ
ชิปเฮชมี
ใครอยากต่อยมาต่อยเลยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ให้โอ๊ตวิ่งไปต่อยเลยไปฝึกต่อยอะ
ต่อยเข้าหน้าให้ต่อยเข้าหน้าให้ต่อย
เฮ้ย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 อย่าต่อยมั่ว
เมื่อวานมันซื้อปูนก็อย่างเงี้ย เอาปูนกับสายไฟรวมกัน7,000ไอ้เขาขายถุงละ700มันเอาหมดเลย20 ถุง ทำงานทั้งวันอะซื้อยาหนึ่งจบ
ไปโอ๊ตวิ่งไปต่อยเสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงินอะไหม
ไปดิ
ไป
โอ๊ตไปลุย
ให้โอ๊ตได้เกิดหน่อยดิ
โอ๊ตไปเชิญ
ให้
ไปดูไอ้โอ๊ตเชิญ
เด็กใหม่ได้เกิด
มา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 
หน่อยดิ
เออเดี๋ยวเอาอะ
โอ๊ตไปเชิญโอ๊ต
เออ
เอ้ยโอ๊ต
โอ๊ตลุย
เออเออล่อผู้หญิงแม่งเลยเอาเหี้ยระเบิดอะไรมาพลัง
ต่อยเพื่อนมึงอย่าต่อยเพื่อน
โอ้โห มีปล่อยพลังเลย
เขายังไม่ให้ต่อยไม่ใช่เหรอ
ไปโอ๊ตลุย
เขายังไม่ให้ต่อยไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะคุณไม่รู้ โอ้ระเบิดโอ้เสียงเพิ่งมา
เขายังไม่ให้ต่อย
โอ้มีระเบิดสตันด้วยว่ะ
โอ้โหเสียง
เขายังไม่ให้ต่อย
เพิ่งมา เสียง โอ้โห อะไรวะน่ะ
เนี่ยมันมีระเบิดไอ้สัตว์
อันนี้ อันนี้คืออะไรคะเนี่ยเอฟเฟกต์อะไรคะเนี่ย
เฮ้ยมึงอยากตายเหรอต่อยกูเนี่ยฮะ
ใครเขาเป็นวันพันแมนวะ ไม่รู้จะเล่นยังไงเลยตอนนี้ <laughs> เยอะไปหมดเลยดิ คนเยอะจัด
ใครวิ่งผ่านกูต่อยหมด
ใส่กันเองก็ล้วนอ่ะดูดิ
โอ้มันตายยัง
ใครวิ่งผ่านกูมากูต่อยหมด
เอาดิ
โอ้โห
เดี๋ยวเอาดิไอ้เหี้ย
เหี้ยล่วง
อันนี้ของนายกเหรอ
ไอ้เหี้ยโอ๊ตโดนเหยียบตายละไอ้เลน
กูล่วง ไอ้เหี้ยวิ่ง
บ้าไอ้โอ๊ตล้มเนี่ย
เอามาดิบางอาจมาอยู่กลางวง
เหี้ย
รอเพื่อน
ไหนวะนายกคนไหนวะ
เหี้ยเหนื่อย
ที่มันใช้ระบบสตันอยู่น่ะ
เออนั่นแหละ
อ๋อไอ้นั่นไง
ล่วงล่วงน้องสาวล่วง
ที่โดนระเบิดร่วงหมดละ
มัน
แดน147อ่ะที่เป็นสโลอ่ะ <laughs> เสียง
ทำไม
นายกมันระเบิดตลอดเลย
มันไม่ล่วงสักทีวะไอ้เสื้อฟ้า
ยืนเต้นกันอยู่ก็ไปโดนระเบิดเป็นไงพวกเราอะ
ใส่กันนัว โอ้โหมันเสื้อฟ้ามันถึกจังวะ
มันใส่เกราะ มันปั๊มเกราะเรื่อยๆอะ
โอ้เต็มหลัง
เอ้ย นายกมันเปิดก้อนโหมดวะ
ก็ลองดิ
อะไรวะนะเต้น
ไปเลยทางนี้ไปเลยเฮ้ย เฮ้ยเชียร์เชียร์เต็มที่เชียร์
กดยังไงวะเต้นน่ะ
กด dance อันแรกเลย
เหี้ยมันยังไม่ตาย
ที่เป็น emote dance อะ emote dance อันแรก F3 F3
F3
แล้วอันแรกเลยที่เป็น dance emote อะ <laughs> จะมีให้เลือกหลายอัน
TikTok
<laughs> ไอ้นี่มาเต้นดิ
โอ้ยแม่งเต็ม เต็มหลังเลยครับ
เฮ้ย <laughs>
อืออืออือ
ไปยืนเต้นอยู่ก็ยังไม่เคยโดนเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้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 
48ไอ้ก๊อต248
<laughs> ให้กูให้ออกเลย
<laughs>
เฮ้
<laughs> กูล่อไป
เฮ้ยมึงอย่าไปต่อยเขามั่ว
กูล่อไปโดน เอ้าโดนผู้หญิงตบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
<laughs> ที่โดน เอาล่วง
เอ้ย
<laughs> ล่วงคู่
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้เลือดเหลือตั้ง10กว่าตายเฉยเลย
หมัดแรง โอ้โหศพ <laughs> ท่าตาย
เคซี่เคซี่ เคซี่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
โอ้โหไม่ฟื้นสักทีมัน <laughs> โอ้โหวิ่งมาเสียบแตก เออเอา
เจฟมันจะฆ่าเจฟต่อยมันต่อยมันมันจะฆ่า
ไอหัวชมพูฆาตกร
มันไล่ฆ่าทุกคนเลย
<laughs> เออลุมต่อยมันเออ
ล่วง
เรียบร้อย
ไม่ทำไมมันเกิดนานจังวะเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอแอดมินชุบ
แล้วแอดมินชุบค่ะเก็บ airdrop เสร็จ เฮ้ยมึนกำลังจะเอาเพื่อนลงจะต่อยเลย
แอดมิน
แต่เมื่อกี้เลือดเหลือตั้ง20กว่านะแต่โดนต่อยทีเดียวตาย
เร็ว
เออเราเหรอต่อย
ใช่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 
ใช่ใช่
<laughs> แต่มันคิว
แต่ที่เราเห็นเราต่อยไปหลายหมัดเลยนะ
ว่าไง
มุมมองเราอะ
248ครับ248
ใครมาปั๊มหัวใจไหม ปั๊มลม
เอาลูกอย่าจิก
โอ้ฟื้นแล้ว เลือด
เจฟอุ้มหน่อยเจฟอุ้มหน่อย
เอ้ยไม่ได้เขาติดลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์
ไปไหนอะ ไปไหนอะ เจฟจะไปไหนเหรอคะ เจฟจะไปไหนเหรอคะ
โอ้ย